นุมทางการเมืองของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปท.นะบริเวณแยกอุรุพงษ์ และกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ นะกลุ่มกปท.ที่บริเวณสวนลุมพินีครับ จากแนวทางการสืบสวนระบุว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ประกาศตามพระราชบัญญัติ การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2556 นะเพื่อเป็นประโยชน์ในการป้องกันปราบปรามระงับยับยั้งและหรือบรรเทาเหตุการณ์ประกอบกับศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยได้มีประกาศฉบับที่ 2/2556 เรื่องห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะดังนั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงมีความจำเป็นที่จะห้ามใช้เส้นทางคมนาคมดังต่อไปนี้เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ 1 ถนนราชสีมาตั้งแต่สวนรื่นฤดีถึง แยกประชาเกษม 2 ถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกวังแดงถึงแยกยมราช 3 ถนนอู่ทองในตั้งแต่แยกอู่ทองในถึงลาน พระราชวังดุสิตด้านหลังพระบรมรูปทรงม้า 4 ถนนลิขิต 5 ถนนพระราม 5 ตั้งแต่สะพานปรภัยถึงแยกสุโขทัย 6 ถนนสุโขทัยตั้งแต่แยกสวนรื่นฤดีถึงแยกสุโขทัย 7 ถนนราชวิถีตั้งแต่แยกการเรือนถึงแยกราชวิถี 8 ถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกพระรูปถึงแยกจปร 9 ถนนลูกหลวงตั้งแต่สะพาน วิสุกรรมนฤมาน ถนนลูกหลวงตัดถนนราชสีมาถึงสะพานเทวกรรมถนนลูกหลวงตัดถนนนครสวรรค์ 10 ถนนพิชัยตั้งแต่แยกขัตติยานีถึงแยกราชวิถี 11 ถนนนครสวรรค์ตั้งแต่แยกพิษณุโลกถึงแยกสะพานเทวกรรม 12 ถนนศรีอยุธยาตั้งแต่แยกวัดเบญจมบพิตรถึงแยกกองพล 1 13 ถนนนครปฐม 14 ถนนกรุงเกษมแยกประชาเกษมถึงเทวกรรม ซึ่งการดำเนินการจะปิดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาวันนี้นะครับของวันที่ 13 ตุลาคม 2556 เป็นต้นไปในขณะนี้เนี่ยฮะที่ บริเวณแยกอุรุพงษ์นะฮะมี ผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมประมาณ 300 คน นะครับและที่ สวนลุมพินีนะฮะก็มีประมาณ 100 คน นะทีนี้ในส่วนของ ในช่วงกลางคืนนะฮะ ก็จะมีกำลังเข้ามาเติม เมื่อคืนนี้เนี่ยฮะและหลังสุดจนกระทั่งถึงในช่วงดึกเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 1,500 คน นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะจากสถานการณ์การข่าวเนี่ยก็เริ่มมี กำลังที่เข้ามาเติมจากต่างจังหวัด นะฮะในหลายๆจังหวัดปล่อยปละละเลยเนี่ยอาจจะเกิดเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการปิดการจราจรตามที่ได้นำเสนอ รายละเอียดไปนะฮะทั้งหมด ที่ได้แจ้งไป 14 จุดนะครับ 14 เส้นทางนะครับ
การข่าวเขาจะมาทำเนียบประมาณกี่โมงคะ
ครับก็จริงๆแล้วนะฮะก็ในส่วนของเวลาเนี่ยยังไม่มีการกำหนด ว่ากี่โมงนะครับก็คือเป็นการข่าวที่ได้ พูดคุยกันมานะครับทีนี้ในส่วนของ การที่จะเข้ามาเนี่ย เราก็คงจะต้องดูนะครับว่า ในส่วนของ ชุดต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ยการที่จะเดินเข้ามา ในจุดเนี่ยจะเดินเข้ามาเป็นลักษณะไหนอย่างไรนะอาจจะเดินเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเป็นจำนวนมากหรืออาจจะเป็นการแทรกซึมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะ ปิดการจราจรเนี่ยฮะมันก็คงจะมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับในช่วงแรก 14 นาฬิกาเนี่ยเราจะปิดการจราจรไม่ให้รถลาที่สัญจรเข้ามาแต่ความเป็น สถานที่ราชการต่างๆเนี่ยฮะก็จะต้องแสดงบัตรแล้วก็เป็นวันจันทร์เปิดทำการเนี่ยนะฮะเราก็คงจะต้องมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่ทำเนียบรัฐบาล หรือปปช.หรือหน่วยงานส่วนอื่นๆนะฮะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจบัตรนะอย่างเข้มงวดนะฮะเพราะว่าการแทรกซึมเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดเป็นอันตรายกับ สถานที่สำคัญนะฮะที่เราระมัดระวังนะครับอันนี้ก็คงจะต้องดูรายละเอียดกันต่อไป ก็ยังไม่ทราบนะอันนี้เป็น อำนาจของท่านผบ.ตรนะฮะซึ่งเป็นผบ.สรสนะ ยังบอกไม่ได้แต่ก็ การเจรจามันก็มีอยู่2อย่างนะฮะเจรจาลับกับเจร